ชีสนะคะ อุ๊ย ไส้กรอกเหรอหมูหัน ไม่ใช่นะคะ ครัวซองแบบเป็นมังสวิรัติมีไหมเอ่ย ครัวซองแบบเป็นมังสวิรัติไม่มีนะ อือฮึ มีแต่เอ่อไส้กรอกชีสแฮมชีส ชีสธรรมดาไม่มีเหรอคะ แซนด์วิชครัวซองหมูหยองน้ำสลัด สังขยา ยี่สิบเจ็ดบาท แซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่ สามสิบห้าบาท ลดเหลือสิบแปดบาท ทาร์ตไข่ลดเหลือสิบแปดบาท อืม หกสิบสองก็เป็นแปดสิบบาท แปดสิบบาท แปดสิบบาท อันนี้ก็ลดเหรอ แปดสิบบาท แฮม เอาไม่ใช่แฮมชิปชิปกินไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้มันแฮมนะ อันนี้มันมีแฮมไหม อันนี้ไม่มีแฮม อืม แปดสิบบาท แปดสิบ แปดสิบแล้วเอาอะไรอีกดี แปดสิบ เป็นร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
แม่
อะไรครับ
งบขนมซื้อได้กี่บาท
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ร้อยยี่สิบ ซื้อขาไก่ไหม ขาไก่กระป๋องนึง
ไม่อะ อะไร
แป๊บนึงลูก
นี่ขาไก่เป็นปิ๊บเลย แม่
ฮะ
มีขาไก่เป็นปิ๊บด้วย
ก็ใช่ไง มีกระป๋องเล็กไหม
หนึ่งร้อย
ไม่ มันนั้นแม่เห็นป๋องเล็กหกสิบเก้าบาทนี่ไง แต่อันนั้นมันหกสิบเก้าบาท มันอันใหญ่อ่ะ
ซื้อนี่ก็ได้นี่
อันนั้นมันไม่อร่อยหรือเปล่า
มันก็เค็มเค็ม
ร้อยแปดสิบ ไปร้อยยี่สิบ
เหมือนที่เราซื้อโลข้าวไงเค็มเค็ม
อืม คืออันเล็กไหมล่ะ มีอันเล็กไหม
ไม่มีมีแค่อันใหญ่กับอันนี้
ปาปริก้า ไปดูฝั่งนู้นก่อนไป
ไหนอะ
ดูฝั่งนู้นก่อนเร็ว
เดี๋ยวหนูหาก่อน
ฝั่งนู้น ร้อยยี่สิบ
หนูสงสัยมีงบกี่บาทซื้อ
ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวแม่นับก่อน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้า
ทายุเจลลี่หมดแล้ว
ร้อยสามสิบห้า มันแพงไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยววันหลังค่อยกิน ร้อยสามสิบห้า
รู้ว่ามันหมดแล้ว
ร้อยสามสิบห้า ไปดูขาไก่ก่อน ร้อยสามห้า หนูเลือก ร้อยสามห้า ร้อยสามสิบห้า นี่ไงขาไก่สิบแปดบาท
ไม่เอา แม่มีกล้วยกรอบด้วยกับอันนี้อยากกิน
ร้อยสามสิบห้า
สตรอเบอรี่กรอบ แบบกรอบ
เอาขาไก่กระปุกใหญ่ไปกินดีไหม
เอาสตรอเบอรี่ด้วย
ยี่สิบเก้าบาทเนี่ยลูก ตังค์ไม่พอเด้ เอาขาไก่ไปกินดีกว่าไหม
และอันนี้ไม่มีราคา
หืม เอาขาไก่ไปกินไหม
อืม ดูก่อนเนี่ยจะเอาอันไหน
เอาเห็ดไปทอด เอาขาไก่ไปกินดีไหม
อ๋อ
หรือไม่เอา
เอามีงบเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เอา
เอ่อ ตอนนี้มันร้อย เอ่อ เดี๋ยวนะ ร้อยสามสิบห้า นี่สาม สามสิบใช่ไหม สามสิบ หกสิบ
อุ้ย อันนี้มันไม่ได้น้อยแต่ว่าถ้าเราไปซื้ออย่างอื่นได้เยอะกว่านะ
หกสิบ
นะ
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
แล้ว
เออ หกสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้าบาท ก็ซื้อได้อีก หกสิบห้าบาท
เอา
ก็ซื้อขาไก่ถังได้ถังใหญ่อันหนึ่งไง หกสิบห้าบาท กินกินแบบ
มะละกออบแห้งเหรอ แม่ดูดิ
อืม
มะละกออบแห้งนะ อ๋อแม่ไม่บอกสักทีอะ
อืม
งบหนูสองคนอะ
ก็ถามว่าจะเอาขาไก่ไหม
หนูบอกไม่
ไม่
หลบหลบหลบเขาหน่อยลูก
อืม
ร้อยหกสิบห้า เอ้ย ร้อยสามสิบห้า คนละยี่สิบบาท สามห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท คนละ คน คนละยี่สิบบาทไหม
แม่แม่
หืม
คนละยี่สิบบาทหนูเหรอกับซอง
ยี่สิบบาท
อะ อะไร
นี่ไง
ที่โต๊ะเหรอ โต๊ะ แม่
อืม
แม่ไม่บอกสักทีอ่ะ
เออ ยี่สิบบาทก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวแม่ไปดูที่ชาร์จก่อน เดี๋ยวแม่โทรหายายก่อน
เอา
หนูก็เลือกไปสิ แม่อยู่ตรงที่ชาร์จนู่น ร้อยเจ็ดสิบโอ้ย เอาไปแบ่งกันกินกับแม่ไม่ดีกว่าเหรอ
อ่า ของ
คนละสิบห้าบาทงั้น ก็มันพอดีเนี่ย อันนี้มันสามสิบ สามสิบหรือสามห้าวะ หรืออันนี้มันสามห้าวะ
แล้วงบพวกหนูอ่ะ อืม
ร้อยสามสิบห้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโทรบอกยายให้ที่ตังจ่ายซื้อที่ชาร์จได้ไหม ร้อยห้าสิบบาท
อืม
อะไรลูก มันไม่ใช่ของเล่นนะ อันนี้ของกินเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
อ๋อ มันกินได้เหรอ ไม่ใช่ของเล่นเหรอ
มันเป็นช็อกโกแลตแบบไร้หนา
เหรอ
อืม
อันเท่าไหร่อะแม่ไม่รู้ราคาเลย
เดี๋ยวหนูไปดู
เดี๋ยว เดี๋ยวผมพา มาตรงนี้